หนึ่งสองสามสี่ห้าญาติโยมนะครับ ขวัญควายมาเตรียมภัตตาหารถวายภัตตาหารเพลนะครับแก่ครูบาอาจารย์ที่เดินทาง ธรรมยาตรานะครับ เด้อนะครับทรงสายครัว ครูบาอาจารย์แม่ขาวแม่ชีจะเหนื่อยนะครับก็เลย นะครับยกขบวนมาเลยนะครับหลายคันรถด้วยกันนะครับนี่ เด้อนะครับ ส่วนครูบาอาจารย์ก็นั่งเป็นจุดเป็นจุดนะครับตามอัธยาศัยนะครับชอบตรงไหนก็นั่งตรงนั้นนะครับ เด้อ เหลืออีกระยะทางอยู่ประมาณสามกิโลกว่าๆนะครับเพิ่งจะครึ่งทางนะครับ แต่พอดี กับฉันภัตตาหารเพลเลยนะครับนี่ เอาเอาตรงนี้แหละเด้อนี่นะ
นิมนต์เว้นทางไป
เอา
ครับผมเว้นระยะ
นะครับมือกล้องนี่นั่งยากนะครับนั่งตรงไหนก็นั่งยากนะครับ
ทุ่มมานี่ มือ ได้เมียเลย
นะครับ แม่ชีอยู่ด้านนู้นนะครับนี่ สาธุอนุโมทนาทวยเทพเทวดานะครับเมตตาทรงแม่ครัวพ่อครัวนะครับ นำภัตตาหารมาถวายคณะสงฆ์แม่ค้าแม่ชีนะครับก็เลยสะดวกนะครับนี่นะครับ เด้อนะครับ เอา เอาจะได้ย้ายที่เลยเด้อนะครับเพื่อความเหมาะสม